สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ZOOM IDOL ค่ะ เวลานัดพบนะคะที่เราจะได้มารับฟังมุมมองการใช้ชีวิตเชิงบวก โดยมีหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ส่งหัวใจทักทายค่ะ สมาชิกรายการ ZOOM IDOL ทุกท่านเลยนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการ ZOOM IDOL ได้นะคะ ที่ห้อง Zoom ค่ะ ที่ลิงก์ zoom072.com และเว็บไซต์ gvnus.com ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าจะให้พูดถึงการดำเนินชีวิตของคนเรานั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าเรานั้นสามารถที่จะสร้างแผนชีวิตในการเดินทางของเราได้ค่ะ ว่าเรานั้นมีเป้าหมายในการที่จะใช้ชีวิตไปในทิศทางใด ระยะทางจากจุดเริ่มต้นจนถึงปลายเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็จะต้องวางแผนในการเดินทางว่าจะเดินทางอย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดค่ะ เราจะต้องมีแผนที่ดีที่สุดให้กับตนเอง และต้องดูแผนที่ให้เป็นอีกด้วยนะคะ เช่นเดียวกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ ที่เดินทางมาจนค้นพบแผนที่ที่จะชี้นำไปสู่เส้นทางของความดี แล้วก็เส้นทางของการสั่งสมบุญสร้างบารมีด้วยค่ะ และพร้อมที่จะเดินตามปฏิปทาของยอดมหาปูชนียาจารย์อีกด้วย พร้อมแล้วนะคะที่จะนำเรื่องราวชีวิตในเชิงบวก มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ขอต้อนรับคุณชวลิตปรั่งพรมหรือว่าคุณกบค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่งาน EMS จัดจ้างพิเศษศูนย์พยาบาลสำนักบุคคลกลางค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุชาดาและก็สมาชิกทุกท่านที่รับชมรายการผ่านซูมทั่วโลกนะครับ
ค่ะนะคะขออนุญาตเรียกพี่กบนะคะ ในการที่เราจะพูดคุยกันนะคะ
ครับผม
พี่กบคะตอนนี้ในส่วนของการรับหน้าที่อยู่ที่ศูนย์พยาบาลเนี่ยพี่กบรับบุญอะไรอย่างไรบ้างคะ
อ๋อครับตอนเนี้ยผมรับบุญอยู่ที่ศูนย์พยาบาลสหคลินิกบุญยรักษ์นะครับก็ปฏิบัติงานอยู่ที่อาคารบุญรักษา ประจำอยู่ที่ห้องฉุกเฉินแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินและงาน EMS หน้าที่หลักก็คือการขับรถนะครับทั้งรถพยาบาลที่เป็นรถพยาบาลที่ให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินแล้วก็รับส่งผู้ป่วยด้วยทั่วไปสำหรับสมาชิกขององค์กรนะครับที่มีนัดการรักษากับโรงพยาบาลต่างๆ ตามใบส่งตัวของสหคลินิก คร
โอ้โห ก็เป็นบุคคลสำคัญเลยนะคะ ผู้ช่วยชีวิตนะคะของบุคลากรภายในวัดพระธรรมกายนี่เองนะคะ ก็คือหน่วยม้าเร็วนี่แหละนะคะ พี่กบทำหน้าที่ตรงนี้ในการที่จะ ดูแลรับส่งผู้ป่วยนะคะ หรือว่าผู้ที่จะรักษาตัวให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็สร้างบารมีได้อย่างเต็มที่ต่อไปทีนี้ค่ะ สมาชิกรายการ Zoom Idol นะอยากที่จะรู้จักพี่กบมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
สอบถามก่อนเลยนะคะ ว่าตัวตนก่อนที่พี่กบจะมารู้จักกับวัดพระธรรมกาย เป็นคนที่ไหนอย่างไรอัธยาศัยหรือว่าความสุขในชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับผมก็ เป็น เด็กต่างจังหวัดนะครับเกิดที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แปดริ้ว แล้วก็ครอบครัวก็เกิดมากับ สังคมของชาวพุทธอยู่แล้วนะครับตอนเด็กๆพ่อแม่ก็พาไปทำบุญตักบาตรครับตามประเพณีในวันสำคัญสำคัญน่ะทางพุทธศาสนาอยู่แล้วโดยเฉพาะช่วงเล็กเนี่ยพ่อแม่ก็ เป็นลูกคนเล็กนะครับมี อยู่ด้วยพี่น้องด้วยกันสองคนผมก็จะเป็นลูกคนเล็ก เวลาพ่อแม่เขาทำงานมีงานอ่ะอย่างเช่นหน้านาเนี่ยเขาก็จะเอาผมไปฝากไว้กับยายให้ยายเลี้ยง ยายก็ ตอนช่วง วันพระเนี่ยคุณยายเขาก็จะไปวัด ไป อยู่รักษาอุโบสถศีลนะครับเขาก็จะพาผมไปด้วยผมก็จะไปนอนค้างวัดนะตั้งแต่เด็กนะก็มีความสนิทสนมคุ้นชินกับกันกับวัดนะครับเพราะโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนวัดนะเรียนโรงเรียนก็โรงเรียนก็ติดวัดแล้วก็มีเพื่อนฝูง ก็ในรุ่นเนี้ยเขาก็เป็นเด็กวัดเป็นอะไรผมก็ไปวัดไปกินข้าวไปอะไรกับเพื่อนกันประจำนะครับจนบางทีผมก็ขอพ่อขอแม่ไปอยู่เป็นเด็กวัดเดินหิ้วปิ่นโตตามพระไปนะครับ
อืม
นะ
อืมค่ะ
ก็นี่แล้ว พอหลังจากนั้นน่ะหลังจาก เราก็เริ่มเรียน ไปไกลขึ้นฮะเรียน โตขึ้นก็เรียนสูงขึ้นแล้วก็ไปเรียนไกลขึ้นก็เลยห่างจากวัดไปโดยเฉพาะช่วงที่เรียนจบแล้วไปทำงานเนี่ย
อืม
ก็ยิ่งห่างวัดไปเลย ไปใช้ชีวิตแบบ สังคม ตามกระแสครับตามโลกตามอะไรไปก็ช่วงนั้นถือว่าเรา
ค่ะ
ห่างวัด ที่เรียกว่า ไม่ได้เดินเฉียดธรณีสงฆ์อะไรประมาณนั้นแหละครับไปใช้ชีวิต
อืม
ทำงานหาเงินได้เงินก็กินเที่ยวสนุกสนาน ไปตามเพื่อนตาม
ตามสังคมทีนี้ต้องถามพี่กบว่าแล้วในตอนเด็กๆที่เรามีโอกาสได้เข้าวัดบ่อยๆเนี่ยเรามีหลักธรรมหรือว่าความคิดในใจหรือว่ามีความรู้สึกไหมว่าเรารู้สึกว่า
สังคมอะไป
คุ้นชินกับคำสอนอะไรแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตของเราในตอนเด็กๆจนกระทั่งเราโตขึ้นมาเนี่ยนะคะหรือว่าสิ่งใดที่เรารู้สึกปลูกฝังแล้วมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในใจของเรามาตลอดเลยอะค่ะ
ช่วงนั้นน่ะ ก็ถือว่า ก็ไม่ได้มีความละเอียดในเรื่องของธรรมะอะไรหรอกครับเพราะว่าเราก็ตามประเพณีอะครับ
อืม
ไปทำบุญตามประเพณีเราก็ไปอยู่วัดไปอะไรก็เป็นเด็กวัดเป็นอะไรก็ไปตามเพื่อนตามฝูงที่เข้าไปอยู่ ช่วงนั้นน่ะแต่ก็ว่า ส่วนใหญ่ก็จะอย่างเวลาผมไปนอนวัด ไปค้างวัดกับ คุณยายเนี่ย ทุกเช้าอะผมก็จะได้ยินเสียงสวด
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาก็จะตื่นมาทำวัดแล้วก็ช่วงเย็นช่วงอะไรเนี่ยมันก็จะคุ้นชินกับตรงนั้นมากกว่ากับเสียงสวดเนี่ย
อืม
จนถึงทุกวันเนี่ยเวลา ที่มีสวดธรรมจักรมีสวดอะไรเนี่ยผมถึงสวดได้ง่ายสวดได้เร็วอะ
อืม อืม
เพราะว่ามันมีความ
คุ้นชิน
เขาเรียกว่าอะไรล่ะคุ้นชินอยู่อย่างนั้นนะครับ
อืมอยู่ในใจ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับแต่เรื่องของการศึกษาธรรมะช่วงนั้นมันก็ยังไม่มีอะไร
อืมแต่ว่าก็คือได้มีโอกาสฟังเสียงสวดมนต์ได้มีโอกาสไปรับรู้วัฒนธรรมของชาวพุทธในสมัยก่อนที่ได้มีโอกาสไปอยู่วัดไปอะไรตาไลนะคะก็ต้องบอกว่าก็คือมีความคุ้นชินกับพระพุทธศาสนาในระดับหนึ่งแหละแต่พอเราโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอต้องทำงานแล้วเนี่ยเวลาที่เราต้องออกไปทำงานแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสมาวัดเลยเนี่ยนะคะชีวิตของพี่กบเนี่ยดำเนินไปในทิศทางใดคะ
ครับก็ยังไม่ได้มีอะไร ใช่ครับ ครับ ครับ อ๋อช่วงนั้นก็ตามกระแสนะครับก็กินเที่ยว ได้เงินมา ทำงานได้เงินมาก็กินเที่ยวก็สนุกสนานไปแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับวัดนะครับก็โดยทั่วไปแหละครับ
อืม
ในช่วงนั้นน่ะก็ไม่มีอะไร
แต่ว่าก็คิดว่าชีวิตในตอนนั้นเนี่ยมีความสุขแล้วถูกไหมคะ
มันก็สุขระดับหนึ่งนะครับ
อืม
มีความสุขระดับหนึ่งมันก็ไม่มีเป้าหมายชีวิตอะไรอะครับก็ทำงานก็เหมือนกับสังคมที่อยู่ทั่วไปเนี่ยถามว่ามันมีเป้าหมายในชีวิตอะไรบ้างบางคนก็บอกว่าอนาคตก็อยากจะมีฐานะมีอะไรมันก็เป็นคิดแนวความคิดเป็นในทางโลกนั่นแหละไม่ได้มีเป้าหมายอะไรที่มันเป็นแก่นสารจริงๆ
อืม อืม อืมโอ้ตรงนี้พี่กบพูดดีเนาะ
ครับ ผมก็เหมือนกัน
ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรที่มันเป็นแก่นสารจริงๆ
ใช่ผมก็
อืม
ใช่ก็เหมือนกันว่าเออทำงานไปแล้วเดี๋ยวก็มีครอบครัวก็สร้างครอบครัว ก็แค่นั้นแหละครับ
อืม อืมนะคะโอ้
สร้างครอบครัวสร้างฐานะสร้างครอบครัวนั่นน่ะเป็นเรื่องปกติที่เราคิด
สร้างฐานะสร้างครอบครัว ใช่
ใช่ก็ประมาณนั้นครับ
อืมนะคะทีนี้ได้มีโอกาสมารู้จักชีวิตที่มีแก่นสารหรือว่าจุดเริ่มต้นที่มารู้จักกับวัดพระธรรมกายเนี่ยรู้จักได้ยังไงคะ
อ๋อครับตอน ผม ใช้ทำงานไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็มารู้จักกับภรรยาก็แต่งงานก็มีครอบครัว ช่วงที่ผมมีครอบครัวอะผมก็ คิดจะไปอยู่ต่างจังหวัดกันน่ะก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านภรรยาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พอหลังจากนั้น สักพักหนึ่งประมาณ ปี57เนี่ย ผมก็ไปรู้จักกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งสองท่าน ชื่อพระอาจารย์สุวิมล รูปหนึ่งผมจำนามฉายาท่านไม่ได้แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็ชื่อพระอาจารย์ธรรมวิทย์จิตตรัตโนอันนี้ผมจำได้เพราะว่า ทีหลังนี่ผมก็ได้ร่วมงานกับท่านนะฮะก็ที่รู้จักก็เพราะว่าพระอาจารย์สุวิมลเนี่ยท่านเป็นคนภาคกลางแล้วก็มาอยู่อีสานใช่ไหมครับผมก็เป็นคนภาคกลางแล้วมาอยู่อีสานก็เลยเวลาการพูดกันคุยกันน่ะก็จะถูกอัธยาศัยกันจะถูกอัธยาศัยกับท่านก็เลยไปมาหาสู่แล้วก็
อืม
ทำภัตตาหารทำอะไรอะไปถวายท่านเป็นประจำเพราะว่าเราก็เข้าใจนะว่าคนที่มาอยู่ต่างถิ่นมาอยู่ต่าง
ค่ะ
จังหวัดมาอยู่อะไรที่มันสภาพวัฒนธรรมอะไรการกินอยู่มันไม่เหมือนกันเนี่ยผมก็คุยกับท่านแล้วก็ รับว่าเดี๋ยวผมจะไปทำภัตตาหารไปให้ท่านให้มันถูกปากให้มันอะไรประมาณนั้นนะทีแรกก็ ประมาณเนี้ยครับแล้วก็มารู้ท่าน ก็มาบอกทีหลังว่าท่านก็มาจากวัดพระธรรมกาย นะตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับมาวัดไหนก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเพราะว่า
อืม
มันชอบกันที่อัธยาศัยอ่ะ
ค่ะ
แล้วพอมาถึงสิ้นปีเนี่ยประมาณ ปลายปีอ่ะ ท่านก็ชวนมามันมีงานธรรมยาตราครับต้อนรับพระธุดงค์
ค่ะ
ท่านก็เลยชวนเรามา ตอนนั้นผมก็ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าเราก็มีภารกิจนะผมไปอยู่ที่นู่นก็มีทำนาแล้วก็มีทำสวนยางแล้วก็จะมี เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรพวกเนี้ยก็มีหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรที่เราเลี้ยงอยู่อ่ะเราก็ไม่สะดวกที่จะมาผมก็เลย
อืม
ให้ก็รับปากท่านแล้วก็ไม่อยากจะ อะไรแบบว่า ก็เลยให้แม่บ้านกับลูกสาวมาแทนใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้ พอมาแล้ว ลูกสาวอ่ะ เขามาเห็นวัดใหญ่ๆได้นั่งรถเห็นพระเยอะๆเห็นอะไรเขาก็อยากให้พ่อเห็น
อืม
กลับไปเขาก็ไปลบเล้าให้เรามา
ค่ะ
ผมก็ทีแรกผมก็ไม่ได้ว่าจะมาหรอกครับแต่ว่าลูกสาวลบเล้ามาก็เลยมาพอครั้งที่สองก็เลยมากับ พระอาจารย์ก็มาจากกหมู่คณะครับมารถทัวร์มาอะไรครับ มาวัดทีแรกอ่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเพราะว่า ใจหนึ่งอ่ะก็ยังห่วงทางบ้านน่ะ เพราะว่าทาง บ้านน่ะก็ต้องฝากเขาจ้างเขามาดูแลเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรให้เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรให้เราก็ยังมีความห่วงอยู่ทางนั้นอยู่แต่ ตอนเช้าเนาะเขาก็ไปต้อนรับพระธุดงค์ แล้วก็ เราก็ได้เห็นภาพอะภาพที่คนมานั่ง
ค่ะ
ต้อนรับพระธุดงค์เนี่ยข้างทางที่ร้อนก็ร้อนนะ แล้วก็ แต่ภาพประทับใจอ่ะผมว่าคือตอนที่พระท่านเดินย่าง มาเดินย่างเท้ามาเนี่ยแล้วก็บนเส้นทางที่โปรยด้วยดอกดาวเรืองสีเหลืองแล้วก็พระเดินแถวมาเนี่ยครับ จะว่ายังไงอ่ะมันเห็นแล้วมันรู้สึกตื้นอ่ะมันรู้สึกแบบตื้นตันในลำคอเลยอ่ะเหมือนกับคอมันคับมันอะไรมันตื้นตันมันบอกไม่ถูกอ่ะมันปิติอ่ะมันเห็นอ่ะมันเห็นภาพอย่างนั้นมันอยู่ในความทรงจำของผมอ่ะนะครับแล้วโดยเฉพาะอ่ะจนช่วงเย็นอ่ะผมมีโอกาสได้
อืม ปิติ
ไปล้างเท้าพระธุดงค์ที่ท่านเดินแล้วจะเข้าที่พักอ่ะ
อืม ค่ะ
ทาง พิธีกรทางอะไรเขาก็ประกาศว่าอยากจะได้ สาธุชนที่เป็นผู้ชายนะเพราะว่าต้องมีการล้างเท้านะก็ดัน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 เราไปเราก็ไป ก็ตามก็ไปแหละครับก็คือเขาดันไป <laughs>
<chuckles>
เราก็ไปนั่งข้างหน้า แล้วก็พิธีกรเขาก็จะพูดยกใจพูดอะไรกับเราเนี่ยแล้วเราก็นั่งฟังตอนนั้นมันก็ไม่ร้อนไม่อะไรละลมเย็นๆเราก็ปล่อยอารมณ์ไป ตามที่เขาพูดนะครับแล้วพอพระ ท่าน เดินเข้ามาเนี่ยเราได้เห็น ใกล้ชิดอ่ะพอเล่นใกล้ชิดเห็นตั้งแต่เท้าท่าน แตก เป็นแผลเป็นอะไรแล้วท่านก็ยังเดินมาแต่หน้าท่านน่ะ ยังยิ้มยังมีความสุขไม่มีปิติมันทำให้เรารู้ตอนนั้นน่ะผมบอกตรงนะ
อืม
ผมนึกอยู่ตอนนี้ กับตอนนั้นน่ะความรู้สึกไม่ได้แตกต่างกันมากก็คือน้ำตามันไหลอ่ะ
อืม
ตามจะไหลมันปลื้มมันปลื้มตันมันตื้นตันมันปิติมากอ่ะครับตั้งแต่ตรงนั้นน่ะผมก็เลยมีความแบบประทับใจอ่ะอันนี้เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากมาวัด
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วหลังจากนั้นพระอาจารย์ก็จะชวนผมมารับบุญเนาะ
อืม
ชวนคนมาวัด
อืม
อีกงานหนึ่งเป็นงานวิสาขะไม่ใช่ดิเป็นงานวันมาฆะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับประมาณเดือนกุมภาหรือเดือนอะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้ แล้วก็ผมก็เลย ชวนคนมาตอนนั้นก็ไม่ได้คนอะไรมากมายหรอกชวนพี่ชวนน้องชวนอะไรมาที่เขาพอมาได้สัก 4-5 คนก็ไปรวมกับรถเขาไป ก็มาวัดวันนั้นก็มาดูกิจกรรมที่เป็นงานใหญ่ๆอ่ะแต่ตอนนั้น
ค่ะ
เสียดายอยู่นิดนึงคือ ไม่ได้ร่วมงานภาคเย็นอ่ะภาคค่ำที่มีการจุดประทีปจุดโคมไฟอะไรพวกเนี้ยเขาก็บอกว่า ถ้าอยู่นะจะมีการจุดพลุมีการอะไรแต่ว่าปีนั้นรู้สึกว่ารถจะออกประมาณ 4-5 โมงหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องกลับก่อนนะยังเสียดายอยู่แต่ปีแรกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความประทับใจที่สองที่มี ก็คือหลังจากนั้นนะพระอาจารย์ท่านก็จัดอบรมสามเณร
อืม
นะ พระอาจารย์ธรรมวิทย์เนี่ยท่านจัดอบรมสามเณรท่านก็ชวนตั้งแต่ไปหาสามเณร ไปหาเด็กไปหาอะไร แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็บอกว่า จะมาอบรมเณรก็จะต้องมีความรู้เรื่องของการปฏิบัติการอะไรกับเณรท่านก็เลยส่งไปอบรมมีการอบรมสัมมนาที่ ธุดงคสถานอุบลนะครับปีนั้นปี58แล้วสิ่งที่ทำให้ผม
ค่ะ
เป็นแรงบันดาลใจที่ผม อยากมาร่วมงานอยากมาช่วยเหลืองานวัดก็คือปีนั้นน่ะหลวงพ่อ นาตะท่านมา ที่มาให้โอวาทแล้วก็ให้ธรรมะ
ค่ะ
นะครับแล้วผมแบบประทับใจในการให้ธรรมะของท่านน่ะ ท่านนั่งตั้งแต่เช้ามาแล้วก็ให้ธรรมะตลอดท่านไม่ได้หยุดไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้อะไรเลยนะท่านให้ธรรมะ ตั้งแต่เช้าจนถึงพัก จนถึงเที่ยงแล้วก็ตอนช่วงบ่ายเนี่ยผมก็ได้รับฟังท่านก็เป็นต้นบุญต้นแบบของผมในการทำงาน ในการที่จะคิดมาทำงานกับวัดเนี่ย
อืม
ประมาณนั้นครับ
โอ้โฮก็ต้องบอกว่า
แล้วตั้งแต่หลัง
ค่ะก็คือต้องบอกว่ามันเป็นความประทับใจตั้งแต่กิจกรรมจนถึงตัวบุคคล แล้วก็เลยทำให้พี่กบเกิดแรงบันดาลใจที่จะมาเป็นเจ้าหน้าที่ที่วัดตรงนี้เห็นบอกว่าก่อนที่จะมารับบุญเนี่ยได้มีโอกาสบวชด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ คือ ตอนผม หลังจากที่ช่วยงานสามเณรแล้วอ่ะผมก็ช่วยงาน มาตลอดนะกับพระอาจารย์อ่ะก็จะมีการจัดรถมา ตั้งแต่มา บุญต้นเดือนแล้วก็วันสำคัญสำคัญน่ะผมก็มาวัดพอผมมาวัดปุ๊บเนี่ย แรกๆอ่ะก็ไม่ได้นั่งฟังธรรมะอะไรมากมายหรอกคือ จะมาส่วนใหญ่ก็จะมาดูสาธุชนที่เราพามาน่ะ
ค่ะมาดูแลเขา
มาดูแลเขาเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
<chuckles>
หลังจากนั้นก็มีปี59อ่ะที่ มีการธุดงค์พักค้างกันที่วัดเนี่ย ช่วงนั้น ก็คนมาบ่อยละคนที่พามาเขาก็มาบ่อยมันก็ไม่ต้องไปดูแลอะไรมากมายก็คือมากันจนคุ้นจนชินละผมก็จะมีเวลามากขึ้นและคราวนี้ พระอาจารย์หลวงพี่นิวพระอาจารย์ณัฐวุฒิเนี่ย อาจารย์ณัฐวุฒิหนูเกื้อเนี่ยครับท่านก็เลย ชวนผม ที่จะมารับบุญ ในส่วนของ เรื่องของการอุปถากพระในจุดฉันภัตตาหารของพระผมก็มาไปรับบุญด้วย ที่ตรงนั้นก็เลย รับบุญที่วัดบ่อยๆนะฮะ แล้วก็ ปี 60 เนี่ย คือเวลาเรามารับบุญมันก็เป็นบุญหยาบแหละอย่างที่พูดอะ เราก็ยังเราอยากจะรู้จักวัดอยากจะรู้จักธรรมนบธรรมเนียมวัดรู้จักธรรมะทางวัดให้มากขึ้นหนึ่งก็คือเพื่อเอาธรรมะเนี่ยแหละไปสอนหรือไปบอก กับคนที่มากับเราอ่ะบางทีเขาถามว่าวัดสอนอะไร
อืม อืม
วัดอะไรเนี่ยเราก็บางทีเราตอบไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับตอนนั้นน่ะนึกอยู่ว่าเราจะจัดคนมาลดจะจัดรถ จัด ชวนคนมาวัดแต่เราเวลาเขาถามว่าวัดมีดีอะไรวัด สอนอะไรวัดอะไรเงี้ยบางทีเราไม่มีความรู้พอที่จะตอบได้
อืม
ผมก็เลยว่าอย่างน้อยเราต้องศึกษาธรรมะให้มากกว่านี้เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการบอกเขา
โอ้ โอ้สุดยอดเลย
ผมก็เลยมีโครงการบวชอ่ะ
ค่ะ
ปี 60ผมก็เลือกโครงการนะ รู้สึกว่าโครงการนี้ก็ เขาก็บอกว่าดีอ่ะผมก็ ไปสมัคร บวชที่หมู่บ้านบรรลุธรรมเป็นโครงการบูชาธรรม73 ปีหลวงพ่อนะครับ
ค่ะ
มีการอบรมที่หมู่บ้านบรรลุธรรมก็คุยกับครอบครัวครอบครัวเขาก็โอเคนะให้มาผมก็ไปสมัครบวช
อืม
ก็ไปบวชอยู่ที่นั่น นะครับ แล้วก็ ปีนั้นก็ มีเรื่องมีราวอ่ะที่วัดอ่ะครับ ก็ ไม่ได้บวชที่วัดหรอกครับก็ไปบวชอยู่ที่วัด วัดราชโอรส
อืม
ปีนั้น แล้วก็แต่ว่าก็มาอบรมอยู่ที่หมู่บ้านบรรลุธรรม
อืมสิ่งที่ได้
ปีนั้นน่ะได้อะไรมากมาย
รับต้องถามว่าสิ่งที่ได้รับที่พี่กบบอกว่าอยากเพิ่มพูนธรรมะในตัวเนี่ยมันได้รับสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วเราสามารถนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปต่อยอดทำหน้าที่กัลยาณมิตรได้ยังไงคะ
ครับ ก็ ตอนเวลาเราบวชแล้ว เราได้รับการอบรม ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องเกี่ยวกับการดูแลตัวเองดูแลบุคลิกภาพของตัวเองนะครับการพูดการจาการพูดยังไง
อืม
เพื่อ เหมือนกับการให้ธรรมะการสอนคนยังไงนะครับเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของเราวัด ที่นั่นน่ะเปลี่ยนแปลงผมอะแทบทุกอย่างแล้วก็โดยเฉพาะ
อืม
เรื่องธรรมะที่ให้ สอนให้รู้จักบาปให้รู้จักบุญให้รู้จัก จุดหมายของชีวิตว่าชีวิตเรามาเกิดมา เพื่ออะไรใช่ไหมครับเป้าหมายของชีวิตคืออะไรแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ผมได้มีโอกาสได้นั่งธรรมะนั่งสมาทำสมาธินั่งธรรมะ ที่วัดที่จากโครงการนั้นนะครับแล้วก็มีพระอาจารย์ที่คอยให้ อาการดูแลในเรื่องของการนั่งธรรมะนั่งอะไร นะครับแล้วก็จุดนั้นก็จะเป็นจุดเปลี่ยนคือถ้าเวลาเรานั่งธรรมะแล้วจิตใจเรานิ่งเนี่ยมันก็จะมองเห็นตัวเองมองเห็นข้อผิดพลาดมองเห็น สิ่งที่ดีหรือไม่ดีในร่างกายน่ะ ในตัวตนของเราอะด้วยความเป็นกลางนะครับเราก็จะสามารถนำมาปรับปรุงแก้ไขตัวเราเองได้
อืม
นะครับ สิ่งที่เห็นชัดๆเลยคือแต่ก่อนนั้นน่ะผมอะ เห็นผมเป็นคนสนุกสนานร่าเริงอยู่เนี่ยแต่ว่า ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเป็นคนหุนหันพลันแล่นมุทะลุอยู่เหมือนกันนะครับส่วนที่ว่าผมเวลามานั่งสมาธิมาได้รับรู้ธรรมะมาได้มาอบรมแล้วอ่ะมันก็นำมาแก้ไขตัวเองก็จะทำให้เป็นคนที่ สุขุมขึ้นความคิดความอ่านของเราก็จะมี ทัศนคติที่มันไม่เหมือนเดิมคือเราสามารถควบคุม ความคิดคุมอารมณ์ตัวเองได้การคิดของเราก็มีเหตุผลมากขึ้น นะครับ
โอ้ตรงนี้สำคัญนะคะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นว่าเอ๊ะ เวลานั่งสมาธิเนี่ยเราได้อะไรแต่พี่กบตอบชัดเลยว่าสิ่งต่างๆที่เวลาเรานั่งไปแล้วเนี่ยเรารู้ตัวเองว่าข้อบกพร่องของตัวเองเป็นอย่างไรแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเยี่ยมมากๆเลยกับการที่ใครสักคนได้มีโอกาสฝึกสมาธิทีนี้ค่ะแล้วการดูแลคนในครอบครัวของพี่กบล่ะคะพอได้มีโอกาสมารับบุญตรงนี้มาทำหน้าที่ตรงนี้เป็นเจ้าหน้าที่ในวัดอย่างเต็มตัวเนี่ยเราแบ่งเวลาจัดสรรยังไงในการที่จะพาทุกคนในครอบครัวมาหรือว่ามาดูแลทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะลูกๆเนี่ยนะคะอยากให้พี่กบได้แชร์ตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ คือหลังจากที่ ผม บวชแล้ว ตอนที่อยู่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดอะ อาชีพของผมอะก็คืออาชีพเกษตรนะครับส่วนหนึ่งก็ จะเป็นทำนาแล้วก็ทำสวนยางอยู่แต่อาชีพเสริมเนี่ยผมก็จะมีการเลี้ยงสัตว์เนี่ย
อืม
การเลี้ยงหมูการเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงปลาเนี่ยนะครับ ช่วงที่มาบวชเนี่ยเรา แต่ก่อนนั้นน่ะ การทำอย่างเงี้ยพระอาจารย์เคยบอกผมแล้วว่ามันไม่ดีอ่ะท่านก็อยากจะให้เลิก ผมก็บอกว่า มันพูดยากอ่ะตอนนั้นอ่ะเรายังคิดไม่ได้หรอกเราคิดว่าแล้วถ้าเราเลิกแล้วเราจะไปทำอะไรใช่ไหมครับมันก็คือมันทำมาแล้วอ่ะช่วงนั้นก็เหมือนก็พูดง่ายๆก็คือ บุญเราก็ทำนะรักที่จะทำนะแต่กรรมเราก็ยังไม่ได้หยุดก่อหยุดอะไรเงี้ยครับแต่เวลาหลังจากบวชแล้วเนี่ยเราได้รับธรรมะแล้วเนี่ยท่านก็สอนเรื่องบุญเรื่องอะไรนะมีการดู
อืม
วิดีทัศน์มีการสอนจากพระอาจารย์เรื่องเกี่ยวกับผลบุญเรื่องเกี่ยวกับวิบากเรื่องกับเรื่องอะไรเนี่ยเวลาเราซึมซับรับไปเรื่อยๆเนี่ยใจเราก็จะออกจากตรงนั้นนะเราก็โดยเฉพาะเรานั่งสมาธิด้วยเนี่ยเราก็เริ่มมองเห็นแล้วว่า มันไม่ดีอะแต่ก่อนเนี้ยเราก็ยังคิดไม่ได้เนาะเราก็คิดว่ามันก็ยังเป็นสิ่งที่มันหล่อเลี้ยงชีวิตเรา
อืม
แต่เมื่อเราได้ธรรมะได้อะไรแล้วเรามองเห็นว่าจริงๆแล้วอะพวกเนี้ยมันก็เปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่กล้าที่จะเดินออกไปเท่านั้นเองใช่ไหมครับผมก็เลยกลับไปปรึกษากับ
อืมอืม
ตอนสึกมาแล้วก็คุยกับแม่บ้านน่ะ ว่าตกลงแล้วผมอะอยากจะเลิกอาชีพแบบเนี้ย อาชีพที่เราเลี้ยงสัตว์เพื่อการค้าเลี้ยงการเบียดเบียนชีวิตเนี่ย เออ ที่เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรพวกเนี้ยอยากจะเลิกตรงเนี้ย แต่มันต้องถามกันนะครับเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วแม่บ้านผมอะเขาก็อยากจะเลิกตั้งนานแล้วเพราะว่า
อื ม
เขาอะ ก่อนที่ผมจะบวชเป็นพระน่ะเขามาบวชอุบาสิกามาปี 59มาก่อน
อ๋อ ค่ะ อืม
เขาก็คิดว่าอยากจะเลิกแต่เขาก็ไม่กล้า
อืม
จะพูดกับเรา
ต้องให้พ่อบ้านนำ <chuckles>
อันนี้พอผม ใช่ครับประมาณนั้นน่ะเวลานี้ผมก็ไปพูดกับเขาเขาก็พร้อมเลยที่ว่าที่จะเลิกงั้นก็แล้วเราจะทำอะไรกินมันบอกว่า
อืม
มันก็ต้องมีอะหนทางใช่ไหมถ้าเราไม่ค้าขายตรงเนี้ยเดี๋ยว
อืม
ช่วงนั้น เขาเรียกว่าอะไรอะ เริ่มที่จะกรีดยางใช่ไหมครับเขาก็จะ บำรุงเขาเรียกดูแลสวนน่ะก็จะมีการจ้างคนไปตัดหญ้าไปอะไรเงี้ยผมก็เลยนึกไอเดียได้ผมก็เลยไปซื้อเครื่องตัดหญ้ามา
อืม
แล้วก็รับจ้าง ตัดหญ้าปรากฏว่า มีคนจ้างเยอะอะ
อืม
แล้วก็หลายงานด้วยนอกจากทำสวนก็จะมีอย่างอื่นด้วยก็มี เขาก็แนะนำว่าไปตัดไม้ที่ อบต ที่ เทศบาลอะไรเงี้ยก็ไปตอนนั้นพูด
กลับกลายเป็นว่ามีรายได้เพิ่มมากขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ๆๆมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ผมก็ชวนเพื่อนเพราะมันต้องมีทีมไงก็เลยไปชวนเพื่อนชวนอะไรไปซื้อเครื่องตัดหญ้าไปเป็น
โอ้ ค่ะ
จาก จากเครื่องหนึ่งอะก็เป็น2-3เครื่องไปเปลี่ยนไปผลัดไปอะไรเงี้ยครับก็รับงานตรงนั้นน่ะ แล้ว มันก็ได้ครับค่อนข้างจะดีกว่าด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งอะ
อืม
พอเราทำงานตรงเนี้ย เราจะหยุดเราก็หยุดได้
ค่ะ
ไม่เหมือนกับตอนที่เราเลี้ยงสัตว์อะ
หยุดไม่ได้จะมาวัดก็ยังลำบากเลยโอ้
ตอนเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เนี่ย ลำบากเลยครับต้องจ้างเขามาดูอะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ เวลากระชั้นมาแล้วค่ะพี่กบโอ้โฮเรื่องราวของพี่กบนี่กำลังเข้มข้นเลยนะคะแต่ว่าทีนี้ค่ะต้อง กระชับขึ้นมาเพื่อที่อยากจะทราบนะคะว่าพอเราได้เปลี่ยนจากทุกอย่างแล้วเนี่ยแล้วได้มีโอกาสมาวัดอย่างเต็มที่เต็มกำลังเนี่ยนะคะ
นะ
คือความรู้สึกจากใจเลยนะคะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่กบแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
ผมว่าวัดธรรมกะวัดเนี่ยครับที่ผมมีทุกวันเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างมีทุกวันเนี่ยก็เกิดจากวัดจริงๆถ้าถามว่าวัดให้อะไรผมบ้างผมก็ตอบได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าให้ทุกอย่าง เพราะวัดเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมเลยเปลี่ยนแปลง ทั้งทัศนคติทั้ง การใช้ชีวิตของผมรวมทั้งอาชีพของผมด้วยถ้าไม่มีวัดไม่ได้เจอวัดไม่ได้มาเรียนรู้ธรรมะจากที่วัดเนี่ยผมก็ยังใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิม
อืม
ก็คืออยู่บนเส้นทางของ บาป
อืม
นะครับ ก็ไม่ได้ไม่คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรอะแล้วถ้าเราอยู่แบบนั้นนะครับ เราย้อนจากคนที่เห็นแล้วไปในจุดที่ตอนนั้นเรายังมืดบอดเนี่ย มันมองเห็นแล้วว่า มันน่าขนลุกอะถ้าผมไม่รู้จักที่วัดที่อะไรอะวันหนึ่งที่ผมเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติลงไปเปลี่ยนภพเนี่ย ก้าวลงไปสู่อบายเลยอะประมาณนั้นนะครับผมก็ยังนึกถึงเลย มีคำพูดที่ว่า หลวงปู่เอาเทวรสมารับ คนจากขุมนรกได้เนี่ยผมอะนึกออกเลยนะครับอันเนี้ยมันเกิดกับเราจริงๆเหมือนกับว่าวัดเนี่ยดึงผมออกมาตั้งแต่ผมยังไม่ตายไปอบายด้วยซ้ำไป
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมเพิ่งพูดได้ว่าวัดเนี่ยให้ทุกสิ่งทุกอย่างผม
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณชวลิต ปลั่งพรหมนะคะที่ได้มีโอกาสมาเป็น Zoom Idol รวมไปถึงมาเปิดทัศนคติดีๆให้กับพวกเราทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมนะคะเห็นเรื่องราวของ Zoom Idol แล้วก็อย่าลืมนะคะกลับไปลองดูว่าสิ่งที่เราประกอบอาชีพนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิหรือเปล่าถ้าเป็นถูกต้องนะคะเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยทั้งในภพชาตินี้และในภพชาติต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ